พ่อลูกคู่บุญที่ไม่ใช่อพ่อลูกที่แท้แต่โชคชะตาน,นำพามาเจอกันมาแรงเลยนเดียวนะคะสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่นี้นั่นก็คือพ่อโจและก็ลูกอุงอิงนะคะซึ่งบอโจนะคะไม่ใช่อพ่อแท้แท้ของน้องอิง,องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะซึ่งหากใครๆหลายๆคนนะคะได้ติดตามน้องอิงตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ ก็จะรู้ว่าน้องอุงอิงและบอโจนะคะไม่ใช่พอลูกที่แท้จริงนะคะพรอโจได้รับน้องอิงเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมหลังจากที่รับน้องอิงเข้ามาเป็นนักร้องได้ไม่นานซึ่งบอโจนะคะรักและเอ็นดูน้องอิงและถูกชะตาเป็นอย่างมากเลิงเห็นถึงพรสวรรค์ในการร้องเพลงเลิงเห็นถึงความสามารถต่างๆในตัวน้องอุงอิง ทำให้บอโจนะคะถูกชะตาและเอ็นดูมากๆรับน้องอิงเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมค่ะซึ่งบอโจนะคะก็ทําหน้าที่พ่อได้อย่างดีเลยนะคะไม่ว่าน้องอิงจะเจอดราม่าเรื่องอะไรบอรโจจะคอยอยู่เคียงข้างเสมอคอยซับพอร์ตคอยปลอบใจนะคะ จุงมือน้องอิงออกมาจากดราม่านั้นผ่านดราม่ามาด้วยกันนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะก็มีคนบอกว่าน้องอิงและบอสูจหน้าคล้ายกันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือเปล่าที่ทําให้พ่อลูกคู่นี้มาเจอกันพอน้องอิงนะคะก็เคยไปสมัครอยู่ในวงหมอลําคณะใหญ่ๆมาแล้วแต่ว่าน้องอิงไม่ได้มีโอกาส เข้าไปอยู่ในวงหมอลำคณะใหญ่ๆค่ะแต่พอเข้ามาออดิชั่นกับบอจูยมนินนะคะบอจูได้ถูกชะตาและเอเงเห็นถึงความสามารถ บอโจจึงตัดสินใจหยิบยื่นโอกาสให้น้องอิงเข้ามาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจไม่ผิดเลยทีเดียวบอโจนะคะภูมิใจในตัวน้องอุงอิงมากๆน้องอุงอิงกระตันยูต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระตันยูต่อบอโจมากๆตั้งใจทํางานทําให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในขณะนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ แอดขอพูดเลยนะคะว่าส่วนตัวแอดนะคะคิดว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับเกินครึ่งเนี่ยเป็นแฟนคลับของน้องอุงอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะซึ่งแต่ก่อนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วค่ะแต่พอมีน้องอุงอิงเข้ามานะคะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากแอดเองก็รู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากการที่น้องอุงอิงมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเพราะแอดนะคะได้ฟังเพลงหอบฟันมาหลังห้ ซึ่งรู้สึกว่าเนื้อเพลงนะคะซึ่งกินใจมากๆดูน่าสงสารแล้วก็ดูน่ารักดูู้สึกถึงความสามารถของคนคนหนึ่งที่จะทำตามความฝันทำเพื่อครอบครัวค่ะแอดเลยไปเสาะหานะคะว่าใครเป็นคุณร้องเพลงจึงได้มาเจอว่าน้องอิงเป็นคนร้องเพลงนี้แล้วก็ค่อยไปติดตามนะคะก็ได้รู้ประวัติความเป็นมายิ่งทำให้รักและก็ชื่นชมในตัวน้องมากๆ ยิงมอโจเองนะคะเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสให้น้องอิงหลายๆอย่างนะคะยิงเป็นทีนาภาคภูมิใจเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะแอดคิดว่าเป็นโชคชะตานำพาให้เขามาเป็นพ่อลูกกันจริงๆค่ะเพราะว่าเมื่อเป็นพ่อลูกกันแล้วก็มีแต่ความเจริญและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตทั้งสองคนนี้ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามคู่พ่อลูกที่มาความสามารถไว้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออาภาัยมานะที่นี้ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ